สบายดีเด้อเพนตั้งแต่ว่ามื้อนี้ได้เห็นตัวจริงโอ้ามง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 ามก้อนในคลิปอีกโซดอันนั้นเดิจ่ะโซดคือกันบ่มาสู้คอเพิ่นเอนเรื่องให้มามั่นไว้บ่อให้เพิ่นวมามั่นไว้มาไว้ลองนับเบิ่งเด้อลองนับก็ได้โอนับก็ได้เอ้าจะไหนพอเนาะสิใจเด้อที่โอนเงินให้น้องแล้วก็ขอให้อ้ายสุขภาพแข็งแหง ทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็ยินดีตอนหับเข้าสู่ช่อง YouTube วิธีชีวิตสนับบทลาวคือเกา่าทุกคนเดนะ้อเนาะมื้อนี้ก็อยู่ที่สนับบทคือเกา่าทุกคนอยู่ที่อ่าเงินซานของซาอุดีเนาะก็ได้มีโอกาสมาหาเพิ่นอีกเทื่อนึงทุกคนเดนะ้อเนาะโอกาสว่างๆก็สิได้ขึ้นมาในสนับบทเมืงองน้องก็ดนๆเทื่อนึงทุกคนเพราะว่าบ่กวอยก็ตั้งช่อง YouTube ใหม่แล้วเนาะ YouTube เก่าถูกปิดแล้ว ก็เลยเห็นในบุคคลได้ออกายคลิปปันได้แล้วทรงนี้เนาะโดนๆอ่านสิมาเธอหนึ่งเด้อเนาะจังใดก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้บุคคลแน่นี่ไปทีเฮือนซานของเพคนเห็นแต่น้องหอมน้องหอมสบายดีสบายดีดูมาม่สบายดีสบายดีไปไปไปบายดีไปคนบอกกะแต่คนนี้เนาะอ่าเดี๋ยวบกคคลสีพาทุกคนอ่าขึ้นไปที่เฮือนซาน สวัสดีไปนำกันเนะาะอาบอกไกมาก่อนมึอนี้มากับบอลไกลเนาะแล้วก็สวัสดีอ่าซาดีจักซื้อจังได้ทองถูกเพื่อนทุกคนเนาะยูทูบเบอร์คือกันเนาะมานำกันสามคนเข่ามานำลังบอลโกยมาก่อนเนาะก็เลยมาทาเพคนอยู่นี่แหละบอลโกยสิาพาทุกคนหลอ,อกมุ่บ้านก่อนเบิ้งเข่าตักข้าวตักน้ำนี่ทุกคนหากระเด็นอ,ออกมึอนี้แล้วทุกคนเเนาะเป็นข้าวไหา้ หลังจากที่พูดมาได้ให้แล้วเอามาตากเพื่อที่ให้มันแหง้งเวลาเราเอาไปตำกบมันซิง่ายถ้าเราตากแบบนี้มันโบแห้งก็คือตำหนากเลยทุกคนมันอาสิมุนเบิดเนาะมันในกาศโมบานเพิ่นเ,เ,งเงียบดีมือนนี้ทุกคนเลยเนาะประมาณนี้แหละในกาศโมบานเราเข้า ตั้งใจกลางหมู่บ้านอีกส่วนลายในหมู่บ้านนะเอามังกรนี่เนาะที่บกวยไปแต่ละหมู่บ้านนะส่วนลายมันจะเห็นเขาเจ้าตั้งเล้าเขานะตั้งนอกบ้านเลยแต่ว่าหมู่บ้านอันนี้นะเขาตั้งเลาเขาอยู่กลางใจกลางหมู่บ้านแล้วก็มีนอกหมู่บ้านแน่นะนี่บกโบกวยพาเลาะก่อนเลาะจักหน่อยเนาะก่อนที่จะทาเบาไกลกับสาวดีมาเนาะเลาะบึงงขาเจ้าในนี่แหละ จะเห็ดเวียกตากขา้าวตากน้ำนี่แหละแต่บ่ค่อยได้เห็นขา้าวอ่ะนะคนบรนยดเนาะบ่ะค่อยได้เห็นคนทุกคนเลยแต่ไก่ก็บ่ค่อยได้มีเนาะในหมู่บ้านนี่คันมีไก่นี่ไก่มันจิ้กินนี่แล้วเรียบร้อยบ่มีหดคนแล้วก็บ่มีไก่บ่มีหยังอีกเนาะบรรยากาศเงีย,ยบๆดีทุกคน,นเลนะยหมู่บ้านเผามังกรเนาะโอ้ยแดดแทฉแดดว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่มีหดก้อนเมฆแดดอาราลี อะไรอ่ะรอไปย่างไปที่เฮือนสวัสดีไปนํากันเนาะเดี๋ยวบอกกวยสิอ่าขึ้นไปทาบบาไกลอยู่เทิงเฮือนสวัสดีเนาะสนบทพอมังกองเฮือนเป็นเฮือนแบบดังเดิมแบบเก่าเนาะเอาเฮือนกระเจ้าสีบริตังได้ทุกคน จะสกุดแล้วก็พังแล้วเสาเฮือนเพื่อนซานไปทีเรียบร้อยแล้วทีมงานมาฮอดไปทีเรียบร้อยแล้วกับสาวดีเพิ่น,นอันนี้ก็เห็นมาแต่ล้นแล้วแต่ว่าบุคค่อยได้ไปน้ำกันดอกสบายดีเด้อเลนตั้งแต่ตัง้งแต่ยังไปกับไอ้มันกับไทยบ้านนอกคนแหละติดตามเพิ่นว่า แมขอบใจหลายๆยังเบาหนายยังก็เคยเห็นอยู่ดอกมาตอนที่ทายบ้านนอกกับไอ้มันมาทายอยู่เฮือนแกะเบิ่งยูคลิปแต่ว่ามื้อนี้ได้เห็นตัวจริงโอ้งาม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 กว่าในคลิปอีกว่าวอะไรแล้วนี่ว่าววุเป็นตะวันนี้เจอเจอว่าต้องว่าต้องว่าว่าโรดว่าโรดโซดอยู่าบอเป็นไรโสดอันนั้นเด้撒โสดคือกันวะ สดแแบบก็มีแต่คนโสดแล้วไปทำกันใดเนาะอันเชิญก็ไปบ่ได้แหละกันมีกันคือสิบบัวใดมาเออมาบ่ไดทั้งนั้นี่แหละมาท่าเพื่นอยู่นี่บางคนน้ำมาก่อนเนาะเป็นมานำลังก็เลยมาถ่ายน้ำกันอยู่นี่แหละเอาเนี่ยหอดีขึ้นซาวดีซาวดีเจอซาวดีแล็กมื้อนี้เอาไพสิดีกว่ากันสบายดีแน่สบายดีโอ้มื้อนี้ก็ถือว่ามานั่งลมมาคุยกับเพื่อนอีกเทื่อนึงทุกคนเลยเนาะ มาสู้คอเพื่อนเมือนนให้มามันไว้คอให้เพิ่นมาสั่นมามั่นไว้มามั่นไว้พอหยอกสื่อเน้อเป็น้มาเป็นสะพานบุญห้เน้ยามยามท้พาวพี่น้องเ้ยจังน้เพิ่นสิดนีฟ้าแล้ววันนี้ซาดีมาสะพานบุญใซาดีว่าบันนี้โดนเบิด2พี่น้องเ้ยดีเจอดีเป็นชอดีบาดนี้สบายดีตรงนี เต็มสุดเมือนนี่นาะเต็มคาราเวลหนาวน้องอากาศมื่อนี้เดี๋ยวน้องดีกะได้ท้าไทยได้ฮูจักเพิ่มเติมหลังจากที่น้องดีก็ได้เบิ้งตามคลิปได้ติดตามนะเพี่น้องแต่ว่าอาชีพป์ได้แบบครบถ้วนในการที่แบบว่าเราได้เบิ้งขนาดก็บริบางทีก็จบในบระจุในบ่วงมาทำด้วยตัวเองดีกว่าเนาะมาเป็นยังไงจังใดจะนี้เฮูสักเจมคุนบอกว่ายังสู้ดนะเพี่ เป็นอยังคือโสดโสดจากล้วโสดจากปีแล้วโดนแล้วเป็นแล้วสองปีบายสองปีสามปีแล้วปุ๊ดเออได้ได้ป้ากระพัวแล้วได้จากปีได้สองปีบายเป็นอยังคือป้าเป็นคนพอสำคัญคือบูเอาเข่ากักมีผู้สาวไหมเข่ากับป้าเขามีผู้สาวไหม จะขบว่าผู้เบาไหมเลยบ่มีใครเอามีใครเอาไหนไอไก่ฮะไห่เด้อโดยน่าอยู่ได้ชั่วหมื่นนิดแต่ว่าเต็กซิว่าจะไหนเอฟซีเป็นกะหลังๆล่อๆอยู่แต่ก็ทำบั่งแบบมื้อนาเพื่อนพี่น้องเลยถ้าคนมาเลี้ยงลูกซอยเด้ก็อยากมีคือกันแต่บ่มีเด้บ่มีไปมากมีอันพอฮักอันดีนี่อยู่ยุเมกาอยากฮับเลี้ยงเลยเอาบอก เอาวแงดีแ่เดียวเดี๋ยวท่ทายุนนั้ไเดี๋ยว่ทำเออน้องอายุเท่าไก่อมัวมัวยูเจ้ากับนับนับอะกันงปีประมาณประมาณเก้าปอ้ส้าเธอเป็นน้องของเาเกปีเอิน้องอะไรคือหน่อยก็น้องน้องก็โตง่ายท่ดขาวขาเลยกินข้าวเนาะ สิบเก้าปีได้ลูกลูกจักปีแล้วลูกสองปีแล้วอืมได้ลูกสองปีแล้วลูกไปลินแล้วเนาะได้เข้าเฮียนใช่ปะยังยังไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าก็จน้องอันเที่ได้สิบปกติกะว่าได้ไปใส่ยูเือร์นผัวสิไปเห็ดเวียกกะไปเ่อไรผู้มีแฝงเอาลูกบางเถือกะไปคือกันถ้าแบบแม่ยูเฮือนคอยอีกไปเปลี่ยนกันไปเห็ดเวียกเห็ดไฮเห็ดส่วน มันเถากัไปหัดจ้างนําข้าเจ้าปีนี้ได้ข่าวารบ้าได้จากสอบปีสิบสอบสิบสอบได้เห็นหน้าบ้าบ่มีหน้าเห็นได้ให้ได้สิบสอบกุ้มอยู่บอกกินปีหนึ่งบอกกุ้มอันนี้ก็ยังบ่มีเขากินเลยกุ้มจะเดือนหนึ่งอันนี้ก็บู่มีเลยหากันหากันแล้วหูดข่าวบูมีเลยเจ้าชนไายมันบไดข่าวไานีล เขามันบงงามปีนี้นะเทาไรคือกันเขาบงามกันเขางางพื้นคนเห็นบ้า็งเป็นอไรกันเนาะกรกันยยดแันีื่อขานซื้อขนมมาให้อันนั้นบอกรูกคนดีบอกูกสาวเพิ่อนมาต้นเพิ่นไปใช่ล้วเพิ่นไปลินไปเร่นเลยไปเงิน2องพันหลก็ไปเลยไปซื้อขนม สี่พันได้เงินนะเว้นสองพันสองพันกระแบงแห่งกับเจ้าเลยโอย่านวอกมันตกมันเฮียสิครับเป็นไรนะน้องดีงามอยู่ป่ามตงปุ๊บ่ดี๋ยวนี้ตงปุ๊บตัวยืนว่าดีเลยบบว่าเห็นเพิ่์นอ่ะแบบเป็นกันเองค่ะนะแบบว่าได้ขี้คุยโน่นนี่นั่นขนาดว่าเราหักเัามาเมื่อนี้เราเจอเพิ่์นแบบเป็นกันเองเลยธรรมดาเพิ่นนิสัยดีสมบูรณ์แบบไอ้ไก่ถึงโบไปใส่นี่ฮะแมนวนเวียนอยู่ตอนนี้แหละทีมงานชุมนุ ขั้นตอนครับที่มันไกลๆเนี่ยพี่น้องเลยประมาณม10กิโลหรือสิบปาย,ยหน่ิดนึงเนี่ยกันว่าเดินทางก็ถือว่าไปมากสะดวกสบายทางยายบ่มันยากทีก่ชุมนงมาก,ากไกลมันย,ย,ยากอยู่เกันว่าเนี่ยคันยามฝนหนึ่งก็เฉยากอยู่เนียยากพ้นออยากอันนี้ก็เลยแบบส่วนน้องก็เลยแบบเออบมกาไปคนเดียวในส่วนน้องไปกันไปคือปกติคือว่าเพิ่นมีน้องไงปอ เออเพราะว่าสุนาลไอเบิงคลิปแกสุนไลเช่นแต่ไปกับหนองเพิ่นบอกเออไปเจ้าเจ้าซอยข่อยลงละจักกี่ลงละจักพันดึงลงพันละลักำันเนาะำกันยูเมืองเท่าพันห้าสิบกอพัห้าสบำกันอไรบูรีรืดื่นอีกยังไงคล้ายเมงแทยพันมาได้ชิปปลายหลาน ยาก่ะในสามล้านสามล้านสามล้านช่งล้านก็ส่งนี่ให้ก็เจ้าบทแต่ล้านเดียวล้านเดียวเน่เอาไปไปเป้ผู้เบาผู้เบาน้อยเอาหยอกซื้อเอาไปไปลินบุญบ่ไปลินผู้บุญช่วงที่บ่ได้จะกรีบคอยใดวะเอเอาไปซื้อกินเนาะเอาไปซื้อข้าวซื้อข้าวสารอาหารแห้งไว้ให้ลูกเลี้ยงลูก พท่านในผ้าลูกไปรอว่าบุญนะตรงนี้ยังบ่ได้ไปอือก็อบ่พาลูกไปขี้ซะได้หด้อี่ยังบ่ได้เงินโธม่าบาไกลได้่บีเงินไปฮอดเมืองจแจงซะได้เด้อเ่จ้งมาก่อยุพิมน์เ่ได้ไปเบิ่งเ่ออ้ยปีนี้ก็บมูฮู้สิได้เบิ่งนเขาบ่เป็นยังสิบ่บ่ไบ้ไปฮอดเมืองกัไปเบิ่งอันบ่มีนาประธานแม่ กับมีใบใบหนึ่งใปใดเนาะได้ใบเขียวๆนะเข้ากับมาบางคนกันเนาะใช่าหมก็คือทาเจ้าพญาเขากับอเด็มันไก่เนาะบางคนเนาะน้องกะวังเนี่ยท่านไปทางอื่นกับมันหยาเปนเลยข้าเจ้าแบบข่าคนมมั่นหดเข่าหดหน้า ไม่ได้แชทหาด้วยสันป้อมีเอฟซีแชทหาล็อกยูทิลหัสดนะจอเลยไม่เลยล็อกเออจะไลยใครยังความหลับด้วยไม่ไม่หลับยังแล้วเอาโทรศัพท์ไปแปลงนะเพื่อนว่าอยูบ่บ่ว่ามาเอาประมาณอ่ะสองสามมือนะนว่าเท่าไรเพื่อนบอกอยูบ่บ่มือมือนี่แลหละเขาจะให้ไปเอาอมือนี่ตอนแรกๆยูทิลาร์ดสิบแปดนะมือนี้ยุบเป็นมือด้วยขึ้นมายุบเป็นมืออ่าตอนแรกเนาะ เรื่องแรกคำก็ได้ก็ัผ้าลูกรอบบุญเล้อย่างเียที่มีอะไรหรออะไรหรอยานวาเบยานวาเปลี่ยนจอเฉยๆนะเป็นทิศน้ำพอแห้งแล้วเนาะเอฟซีทำงานน้ำพอเห็นมาตอบเซยเปิดกับบูฮูแหละว่าเอาโทรศัพท์ไปแปลงแล้วไปทุกคนเลยบอสิเดนั่งไกลๆคนงามเลยเว่นี่เป็นยังไงละวันนี้ดีกับดีเนาะดีกับดีมาเจอกันมาพ่อกันละวันนี้คนหนึ่งนะ อุบอั่บนิดนึงนินึงนะจอยเอาขาดแอคขาดสารอาหารดีกับดีอยู่ตรงกันเพื่อนมีของฝากของตอนมาให้อยู่เนาะมาฝากจากพ่อใหญ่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 ใจดีจากยูเอสเอเนาะเอาให้เพื่อนเว้าเองวันนี้ทะเลมื้อนี้เนาะน้องดีก็ได้มีโอกาสได้มาหาน้องเนาะก็ถึงซึ่งเป็นการมอบหมายจาก พอหักจากเมกาเนาะให้น้องดีหันเป็นสะพานบุญให้ให้น้องดีหันมาเอาเงินให้น้องฝากเงินให้น้องเนาะเบพีน้องเพราะว่าเพื่อนก็ได้ติดตามมีธีชีวิตของ,งน้องที่ผ่านมาจากซองเบาไก่ทํามาหากินมันบอก,อกยังซื้อเกาเตะเม้นเนนซื้อกาคนเกาเ <c oughs> <c oughs> พื่อนก็เลยให้น้องดีเป็นสะพานบุญให้เนาะซึ่ง<อ>ให้เป็นการศึกษาของลูกเนาะ เอาไว้ซื้อข้าวสารอาหารแห้งบโบลายแต่ว่าเพิ่อนก็ตั้งใจให้นะพ่อแม่พี่น้องนี่น้องดีกะเว้าอย่างกระโบเกียงเ่ะนะพ่อแม่พี่น้องนี่ลองนับเบิ่งเด้อนับก็ได้นับก็ได้เอาจะไหนพอเนาะสิว่าวบพอเป็นยังว่านี่พอคันหู้แบบนี้กะสิได้เย็นเป็นผู้บ่าวเอาไปเป็นผู้บ่าวน้อยวะ จังใดมีความรู้สึกจังไดที่แบบว่าเพิ่นให้คึ้นบว่าเพิ่อนเอ้ยสิมาเอ้ยสิมาแล้วก็สิได้เงินบูฮู้บอโอ้โหชมาสิม,มาเนาะบูฮู้บอเซอร์ไพรส์เนาะเพราะว่าชื่อใหม่ก็บบุรีบอกด้วยเมนบเอเพราะว่าน้องดีกับบุรีมีแบบว่าทางทติดต่อเพิ่นอีกอย่งางใดๆท้งสิ้นก็คือไปกับแบบเดาเอาเซอร์ไพรส์ว่าน้องสิมีความรู้สึกจังไดเต่นเต้นบอเนาะเป็นอะไรรู้สึกเป็นอย่างไรความรู้สึก ดอใจแหงอเาฝากอันขอบใจเพื่อนเน่ขอบใจพอหักจากเอฟซีพอหักก็คือพอหักน้องดีนี่แหละ,ละนะ้กะ <c oughs> ขอบใจอันญาน้ำเราเป็นเงืนของญาที่ฝากให้ให้น้ำพอเพื่อนกเ็เลยแบบให้น้องดีเป็นสะพานบุญให้ <c oughs> ลอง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 แบบว่าเ <c oughs> <c oughs> อาหน่อยหนึ่งเออขอบใจแล้วก็อวยพรให้เพิ่น <c oughs> ขอบใจเด้อที่โอนเงินให้น้องแล้วก็ ขอให้อายสุขภาพแข็งแรงขอให้อายร่ำรวยได้ทุอย่างนี <okay> ้บ่เก่งเอาเก่งว่ะสานีก็เก่งแล้วเอาไว้อันซื้อข้าวสารอาหารแห้งเอาไว้พาลูกไปบุญเพื่อได้เห็นได้หูน้ำเขาแมนแมนนี่เด็นี่เด็กหนุ่มนี่พอเด้ไปรอบุญนอนยังเด็แมนสิได้ไปแป้งโทรศัพท์ปเตี่ยแมนมื้อนี้ได้สิไปเอาไปเอาตอนแรงเอาตอนแร่งเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เนาะงเ่ทีน้อง เดียวถ้าเพื่อนแป้งโทรศัพท์แล้วเดียวน้องดีก็สิได้อะอยังไงได้ไดยังเกาะสองทางทติดต่อหาเพื่อนเพื่อมือหน้ามือในมีโอกาสได้มาหาเพื่อนอีกอะบนเอบนนอนน้องบางที่ก็มีเอฟซีอันมากไดยบะนี่อยากเลี้ยงลูกซ้อยนี่ได้บ่ละ<ด>นี่พอหักน้องดีในยสิบันเลยดีนีเน่เลยสิมาเลี้ยงซ้ยยอยได้บ่เอาบ่า ก็แหงดีเนาะมากว่าใส่กะบุติบุติเนาะแสดงอาเป็นผู้ชายว้าพอจะเป็นผู้ชายนี่พ่อแต่ฮักน้องดีกรับลูกกับพ่อเนาะนนองเนาะเลี้ยงดูเอาได้เนาะแล้ยกฮักเอาเนาะบุตบติกับพ่อแลวเนาะบบเป็นวันเข้ากันพูดันสูบยาหมอกยามากินเหล้าเมาสุไายังกระซีเอามก็ บาได้แ้วเนาะอเอากระตังทานใ้คนดีๆเนาะเป็นอะไรดีก็่าเกา่าใช่เนาะก <c oughs> กระเทินส <c oughs> ีแบบน <c oughs> ี้ยนะังเขินว่ที่เอาอีกห่อสองขนนะจะต้องให้ดีกว่าเกา่า <c oughs> ช่วยกันทั้งนะคําช่วยกันสางกันช้าคือเป็นา่าพี่น้องเลยหักแพงกันจนแกจนเถ่า